การมีอายุยืนยาวทำให้มีความทุกข์ยั้งยืนไปด้วย เช่นนี้ดีอย่างไรเจ้าคะ
นี่เสมอไปหรอกคนบางคนมันแก่จะตายแล้วยังยังทำเป็นเด็กทารกก็มี ยังทำตัวเลอะเทอะเปื้อะเปื้อนก็มีเมาหยำเปยังมีข่าวมีข่าว ทุเรศ วันนั้นมีใครมาคนก็ไม่รู้ พาเอานายทหารกับใครต่อใครมามาหาหลวงปู่กำลัง นั่งปั๊มพระอยู่ก็บอกว่าเขาเคยมาวัด เรานั่งคุยกันไปคุยกันมา มาตู่ว่าเราเป็นคนรู้จัก เอ่อแล้วก็รู้ว่าที่เขามีอยู่ตรงทุ่งลูกนกทำอาชีพอะไรขุดทรายลูก โดนยิงตาย อะไรพูดมั่วไปหมด อายุเยอะแล้วแกจะหลงหรือเปล่าหรือจะชอบโกหกก็ไม่รู้อะมั่วไปหมด เราก็นั่งฟังมันอยู่แล้วก็นึกเอออายุปูนนี้แล้วยังเลอะเทอะ นุ่งขาวห่มขาว ใส่ชุดขาวบอกว่ามาจากวัดไหนไม่รู้สำนักสงฆ์ไหน เล่าให้ฟังก็เพื่อชี้เห็นว่ามันแก่มันมีหลายประเภทไม่ใช่แก่ ไม่ใช่แก่วิชาแก่ความรู้ไอ้นี้เขาเรียกแก่มะละกอ แก่มะละกอแก่ไง
กลัว
ฮะ เออแก่ไส้กวงไงมะละกอมันต้นมะละกอมันมีแก่นไหม เออ แล้วก็ก็ลูกมะละกอมันมีมีแก่นไหม ไส้กวงกวงทั้งลูกทั้งต้นเนี่ยเรียกแก่มะละกอ ถ้าจะกวงก็ต้องแก่แบบมะพร้าวมะพร้าวแก่เป็นไง อะ แก่ยังไง อย่างมึงยังมันอีกเหรอ <laughs> ยังมึงยังหวังมันอีกเหรอ <laughs> กูว่ากูว่ารอเน่ามากกว่า <laughs> ไม่ใช่รอมัน เออ เขาบอกว่าถ้าแก่ทั้งทีให้แก่เหมือนแก่มะพร้าวให้มันมีความมัน <laughs> มีเงา แต่อย่าหวังมันเลยลูกเอาเป็นเพียงว่าแก่มีค่าแล้วกันแก่แบบไม้มะค่าแก่แบบไม้สัก มันมีแก่นเอาไปทำประโยชน์ได้ อย่าไปแก่แบบมะละกอ แล้วจะแก่อย่างมีคุณค่ามันก็ต้องเริ่มต้นพัฒนาตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่ละอ่อนเนี่ยวัยน้อยๆเนี่ยพัฒนาไปเรื่อยๆสั่งสมความรู้ประสบการณ์สติปัญญาสมาธิศีลทานธรรมของเราไปเรื่อยๆจนกระทั่งกลายเป็นเป็นผู้มีภูมิเขาเรียกว่าผู้มีภูมิมีตบะ มีอานุภาพ มีเดชมีศักดา อย่าว่าแต่มนุษย์เลย พรหมมารอินยักษ์ ครุฑนาคทั้งหลายก็จะขั้นครามเนี่ยจะหวาดผวาสะดุ้งกลัว จะให้เกียรติจะเกรงใจ อย่างนี้เขาเรียกว่าแก่มีธรรมเนี่ยแก่ด้วยธรรมแก่ด้วยสติปัญญา แก่มีคุณค่าอย่าแก่แบบไร้ราคาอยู่ไปวันวันหนึ่งไม่ได้มีคุณค่าอะไรแล้วเราไม่ต้องทำอะไรให้ใครเขาเห็นว่าเราเป็นคนมีคุณค่าแค่รู้สึกว่าเราต้องทำอะไรแล้วพยายามทำอะไร และทำเพื่ออะไร ไม่ได้ทำเพื่อให้ใครเข้ามาไหว้มาเคารพมายกย่องมาเทิดทูนบูชาแต่ทำเพื่อให้เราได้พัฒนา ศักยภาพของความเป็นมนุษย์ให้มันสมบูรณ์จะได้ไม่เสียชาติเกิดในความเป็นมนุษย์ต่อต่อไปเขาจะได้ให้มาเกิดเป็นมนุษย์อีก ไม่ใช่ได้มาเป็นมนุษย์กับเขาชาติหนึ่งแล้วก็คิดว่าเอาละ กูได้เป็นมนุษย์แล้วกูก็พยายามจะทำดีให้ได้เป็นมนุษย์ต่อไปต่อไปเขาเรียกว่าอยากอยากมากแต่ไอ้ความทำนั้นมันมันน้อยกว่าความอยาก ไอ้สิ่งที่เราทำมันกลับน้อยกว่าความอยากแต่ความอยากมันเหลือล้นพ้นตัวไปหมด จนสุดท้ายก็เลย ไหนล่ะคุณค่าของความเป็นมนุษย์มึงคราวที่แล้วมึงก็ได้เป็นมนุษย์นี่เอาแล้วไหนคุณค่าของมึงอ่ะ โอ้โหไม่มีเลยเท่าปุยนุ่นมันดูมากโขจริงๆแหละแต่กลายเป็นภูเขานุ่นชั่งทีไรแล้วมันก็ หนักไม่พอ แต่ไอคนที่ค่อยๆทำไปทีละเล็กทีละน้อย ทำศีลสมาธิปัญญาทานธรรมพิจารณาภูมิธรรมไปเรื่อยๆสติถ้าเช้ากูเดินจากหน้าจากหน้ากุฏิมาลงลง ลงงัวแล้วก็เดินมาทางคลังแล้วก็เดินกลับไปกูก็พิจารณาเออการปฏิบัติธรรมเนี่ย มันไม่ใช่เพียงแค่จะต้องทำวันใดวันหนึ่งให้มันสำเร็จรุ่ล่วงแล้วจบสิ้น มันต้องเห็นค่อยๆเห็นไปเรื่อยๆอย่างเห็นอนิจจังก็ต้องเห็นไปทุกวันเห็นให้ได้เห็น คือเห็นให้ได้เห็นคำว่าเห็นให้ได้เห็นคือให้รู้ว่านี่อนิจจังมันมีอยู่นะทุกขณะ อนิจจังทุกขังมันก็มีอยู่นะทุกขณะอนัตตามันก็มีอยู่นะทุกขณะ เห็นความไม่มีอยู่เรื่อยๆเห็นความไม่เจอไม่ไม่มีอยู่จริงอยู่เรื่อยๆเห็นความไม่เที่ยงอยู่เรื่อยๆเห็นความเป็นทุกข์อยู่เรื่อยๆแม้จะไม่ได้เห็นอย่างยั่งยืนยาวนานเอาแค่วันละนิดวันละหน่อยวันละเล็กวันละน้อย เห็นไปเรื่อยๆเรื่อยๆทุกวันทุกวันทุกวันเดี๋ยวมันก็สั่งสมความเห็นอันนั้นจนกลายเป็นว่าอ่ากูตายอย่างเป็นสุขแหละ ถึงคราวที่กูตายกูกล้าจะเผชิญความตายถึงคราวที่กูเจ็บกูก็กล้าที่จะเผชิญความเจ็บ ถึงคราวที่จะเผชิญต่อปัญหาอุปสรรคก็กล้าที่จะเผชิญเพราะเราได้เห็นว่าสิ่งนั้นมันไม่มีอยู่จริง เพราะงั้นสิ่งเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นปัญหาอุปสรรคขวากหนามความเจ็บป่วยไข้ไม่สบาย มันก็จะโดนอันตรธานหายไปมันจะโดนพังพังพินาศไปด้วยความเห็นสามอย่างคือไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่มีอยู่จริงจบ ไม่ต้องหยิบอะไรไม่ต้องยึดอะไรไม่ต้องวางอะไรแต่ มันต้องเริ่มจากทีละเล็กทีละน้อย มันจะมารออยู่ว่าวันพระทีหนึ่งเดือนหนึ่งเข้าวัดทีหนึ่งมานั่งฟังธรรมบรรลุธรรมปุ้งปิง ทุย <laughs> ไม่มีพวกมึงไม่มีปุ้งปิงหรอก <laughs> มองไม่เห็นแววไม่เจอ จะมารอว่าเดี๋ยวไปเจออรหันต์ทำบุญใส่บาตรหรือไม่ก็ไปนั่งสมาธิเกจิอาจารย์อรหันต์หลวงพ่อหลวงปู่ ไม่ได้ มันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นหรอก ลองหลับตานึกย้อนหลังไปสมัยเด็กๆวัยละอ่อนเราชอบอะไร เราสั่งสมอะไรเราพอกพูนอะไร เราไม่ได้ชอบธรรมะเราไม่ได้สั่งสมธรรมะเราไม่ชอบศีลเราไม่ชอบสมาธิเราไม่ชอบปัญญา เราไม่ได้ชอบเจริญสมถะเราไม่ได้ชอบเจริญวิปัสสนาแต่เราชอบอะไร รส กลิ่นเสียงสัมผัส ลาภยศสรรเสริญสุข เราชอบสิ่งที่มันเป็นเป็นอะไรภาระเป็นภาระหาเว เราชอบสิ่งที่เป็นตัณหาเราชอบสิ่งที่เป็นอุปาทานเราชอบสิ่งเหล่านี้มาเพิ่งชอบชาตินี้หรือหรือว่าชอบมานานแล้ว มันนานแล้วมันสั่งสมมานานแล้วก็ ชอบทีเดียวหมดไหมไม่ใช่มันค่อยๆไปทีละน้อยทีละน้อยทีละน้อยเหมือนก็คนสะสมโรคเบาหวานน่ะ อยู่ดีๆมันกินน้ำตาลกระสอบนึงเลยหรือไง ไม่ใช่ มันก็กินหวานมาทีละน้อยทีละน้อยทีละน้อยจนตั้งแต่หัวจดปลายตีนเป็นของพวกมึงมีน้ำตาลเป็นร้อยกระสอบ ไม่ใช่แค่กระสอบเดียวจนกลายเป็นโรคเบาหวาน แล้วยังไงต่อ ความดีมันก็เหมือนกัน บุญกุศลคุณงามความดีสติปัญญามันก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปทีละเน็ตทีละน้อยทีละนิดทีละหน่อยทำมันทุกวันน่ะสำคัญก็คือ ทำมันทุกวันเพราะอย่างนี้แหละพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าวิริเยทุกขมัจเจติ บุคคลร่วงทุกข์ได้เพราะความเพียรเนี่ยเพียรมันทุกวันทำมันทุกวันทำมันทีละนิดทีละหน่อยทีละเล็กทีละน้อยเออวันนี้กูหลงไปนะ เออช่วงเช้ากูเผลอไปนิดกูหลงไปหน่อยเอาเอาช่วงบ่ายเอาหน่อยวะ เอาพอถึงช่วงบ่ายอ้าวกูลืมไปอีกแล้ว แต่อะไรที่เราได้กลับมาสติไง สติแม้แต่ช่วงบ่ายเราลืมทำไปแต่เราได้อะไรกลับมาเราได้สติในการใคร่ครวญไงโอ้นี่มึงอย่างน้อยวันนี้กูก็นึกได้แล้ววะก่อนนอนกูนึกได้ว่าอะไรกูนึกได้ว่ากูหลงไป เออกูนึกได้ว่ากูลืมไป นั่นแหละคือสัมมาทิฏฐิล่ะ นั่นแหละคือสัมมาสติล่ะให้รู้ตัวทั่วพร้อมคำว่ารู้ตัวทั่วพร้อมมันรู้ว่าเรานี่งานภายนอกอันนี้งานภายใน อันนี้เป็นความชั่วผิดบาปอันนี้เป็นความวางว่างดับเย็น นี่แหละคือความหมายของคำว่าความรู้ตัวทั่วพร้อม แต่ถามว่ามันวันเดือนหนึ่งมาทำสักวันหนึ่งหรือมาเจอเอาอาทิตย์ต้นเดือนอาทิตย์สุดท้ายของเดือนอย่างนั้นใช้ได้ไหมไม่ได้ ทำไม่ได้ ทำเท่ากับลมหายใจที่มีต้องใช้คำว่าทำความดีเท่ากับลมหายใจที่มี อย่างนั้นจะเรียกจึงเรียกได้ว่าคนที่ดีได้จริงๆจบ